แต้มฝันปันสนุก
แต้มฝันปันสนุกขอเสนอ คุณยายพาชิม ตอนก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา สวัสดีจ้าหลานๆวันนี้สองยายจะพาหลานๆไปเที่ยวอยุธยากัน
ใครอยากเที่ยวอยุธยาประสายายๆก็ตามมาเลยจ้า
โอ้ยเธอฉันว่าฉันคงจะหิวอ่ะ
ฉันก็ว่าเธอคงจะหิวจริงๆน่ะแหละเสียงท้องดังขนาดนี้มาถ้าหิวแล้วล่ะก็ฉันจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยของจังหวัดอยุธยา
ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ โอ้ดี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 โอ้ยนี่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 แล้วเธอรู้ไหมอ่ะว่าทำไมเขาถึงเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮะ
รู้สิก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะมีประวัติมายาวนาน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 มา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 นั่งใกล้ๆฉันจะเล่าให้ฟัง ก๋วยเตี๋ยวเรือมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนปลายโดยชาวจีนที่อาศัยอยู่ริมคลองกรุงศรีอยุธยาและบางกอกได้นำสูตรการปรุงก๋วยเตี๋ยวที่มาจากเมืองจีนมาผสมกับเครื่องปรุงและวัตถุดิบของเมืองไทยแล้วนำก๋วยเตี๋ยวบรรทุกบนเรือเอี้ยมจุนพายไปขายที่คลองต่างๆทั่วไปเลยอย่างเช่นคลองรังสิต คลองบางกอกน้อยจนเป็นที่มาของคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดของก๋วยเตี๋ยวเรือก็น่าจะเป็นในสมัยของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามประมาณปีพ.ศ. 2485 ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพต้องใช้การสัญจรทางน้ำเท่านั้น เมื่อมีการประชุมคณะรัฐมนตรีจึงต้องจ้างก๋วยเตี๋ยวเรือไปเลี้ยงผู้ที่มาเข้าร่วมการประชุม ผู้นำประเทศชมว่าอร่อยจึงมีนโยบายส่งเสริมให้คนไทยกินและขายก๋วยเตี๋ยวให้มากส่งเสริมให้เป็นวัฒนธรรมสร้างชาติและแม้ในสมัยปัจจุบันก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้ได้ขึ้นมาขายบนฝั่งแล้วแต่ก็ยังเรียกติดปากว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่และร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหล่านี้ก็ได้นำเรือมาประดับร้านจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเรือในปัจจุบันยังไงล่ะจ๊ะเธอจ๋า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ ฉันสงสัยอีกอย่างหนึ่งอะ ว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือถึงต้องชามเล็กจิ๋วแบบนี้อะ
โอ้ยเธอนี่ก็ช่างสงสัยจริงๆ มามามาฉันจะเล่าให้ฟังนะ ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กจิ๋วแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนนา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 นมาแล้วพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเรือในหนึ่งลำมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นต้องทำเองทุกอย่างไม่ว่าจะพายเรือ ลวกเส้น
ลวกเส้น
ปรุงรส
ปรุงรส
เก็บเงิน
เงินด้วย
แล้วเวลาขายก็จะพายเรือไปในคลองเรื่อยๆเมื่อมีลูกค้าที่อยู่บนฝั่งกวักมือเรียกก็จะจอดเรือเทียบท่าแล้วปรุงก๋วยเตี๋ยวส่งขึ้นมาให้ ทีนี้นะเมื่อคนขายอยู่ในเรือคนซื้ออยู่บนฝั่งการส่งก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ขึ้นมาก็จะลำบากก๋วยเตี๋ยวเรือจึงทำเป็นชามเล็กๆน้ำซุปน้อยๆแต่เข้มข้นเข้าไว้ทำให้ส่งง่ายปลอดภัยยังไงล่ะจ๊ะเธอจ๋า
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะรู้ไหม
โอ้ รู้สิจ๊ะรู้ น้ำตกน่ะมีที่มาจากคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือคนหนึ่งชื่อว่าโกฮับ
โกหา
ใช่แล้วขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แถวรังสิต
รังสิต
และโกฮับก็มีเทคนิคที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวของแกอร่อยมากขึ้นด้วยการแล่เนื้อวัวเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกองวางไว้บนตะแกรงทับด้วยก้อนน้ำแข็ง ใต้ตะแกรงก็มีภาชนะรองรับเลือดที่ถูกละลายมากับน้ำแข็งแล้วแกก็เอาเลือดนั้นมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากขึ้นและเป็นที่มาของคำว่าน้ำตก และสูตรนี้ก็ได้มีการทำตามๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไงล่ะจ๊ะเธอจ๋า
โอ้ยอ๋อนี่พูดกันมาจนถึงร้านแล้วล่ะเอาลงรถกันเถอะ
โอ้จ้าจ้าไปไปไปรีบไปกันเรา คุยกันมาตั้งนานฉันชักจะเริ่มหิวแล้วล่ะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเนาะเธอจะกินอะไรล่ะจ๊ะมีเส้นหลายแบบมากเลยนะทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นหรือเกาเหลาก็มีนะ กินอะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ฉันจะกินเส้นเล็กตับหมกใส่กากหมูถั่วงอกแล้วก็ใบโหระพาเยอ
เส้นใหญ่แห้งก็น่ากินนะเธอ เอ๊ะหรือน้ำตกเนื้อดีนะ ไม่เอาไม่เอาฉันกินเส้นหมี่น้ำตกหมูดีกว่า แต่เกาเหลาก็น่ากินนะเธอ
ฉันว่าถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราสั่งมาหลายๆชามเลยก็แล้วกันชามนิดเดียวแป๊บเดียวก็หมดแล้ว แล้วพอเรากินหมดเดี๋ยวลองเอาชามมาซ้อนกันนะดูสิว่าจะสูงขนาดไหน โอ้ยอิ่มจริงๆเลยฉันคงกลับกรุงเทพไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวยังต้องกินโรตีสายไหมต่ออีกด้วยขอเอนหลังแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ลมพัดกำลังเย็นสบายไม่ต้องปลุกล่ะไปแล้วนะ ฟี
อ้าวอ้าวตื่นก่อนสิเธอตื่นก่อนตื่นก่อนแหม ลมเย็นสบายจริงๆด้วยอ่ะงานฉันเอนนอนหลังเอนหลังนอนบางดีกว่า โอ้ยไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะร้าน บายบาย